Gen Z ชอบอะไร ใครขายของสำหรับ Gen Z Gen Z ชอบอะไร Gen Z ตอนนี้คือ Omni Channel ชอบใช้สื่อแบบ 2 ทาง ออฟไลน์บวกออนไลน์ สรรหาทุกอย่างในออนไลน์ ชอบความจริงโลกเสมือน ชอบเล่นเกมออนไลน์ เล่นเกมแบบพวกอยู่ในหลุดเข้าไปในโลก Metaverse อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็น Gen นี้แหละ 22ถึง25 27หลานเราก็เล่นเกมอยู่ตี 3ตี 4ไม่นอนเลย ไม่หลับไม่นอนเลยลูกไม่ไปโรงเรียนเหรอ ไม่ไปมหาลัยไม่ไปเรียนเหรอ อ๋อเพิ่งนอนตอนตี 4ครับ อะไรอย่างเงี้ยพวกคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วตอนนี้นะอีก 10 ปีนะทศวรรษหนึ่งแล้วกัน กลุ่ม สินค้าและบริการทั้งหลายจะมารุมมาตุ้มคุณ จะมารุมมาตุ้ม Gen Z แต่ละกลุ่มเนี่ยเขากำลังจะพยายามที่จะทำให้คุณเป็นลูกค้าประจำของเขา Gen Z เนี่ยคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วกันนะนักธุรกิจต่างๆ ที่จะจับกลุ่ม Gen เนี้ยสิ่งที่ควรจะทำก็คือต้องสังเกตการใช้เทคโนโลยีของพวกเขา Gen Z ตอนนี้เติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีไงคือคุณเกิดมาก็มี iPad เล่นมีทุกอย่าง Internet of Things มีทุกอย่างละ มันไม่เหมือนยุคก่อนสมัยยุคเทปคาสเซ็ตยุคกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกวันนี้รุ่นเนี้ยก็กลับมาใช้กล้องฟิล์มตามหาแผ่นเสียงอ่ะเป็นปะเป็นไหมคุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ